ជាល្អមែអូបងប្អូនគ្រប់គ្នាថ្ងៃនេះក៏នឹងនាំមែអូបងប្អូនទៅមើលวัดស្រុកតាអងวัดบ้านตาអង นี่ก็คือวอัดสรกตะองนี่ก็คือบริเวณสรกตะองบาดน,นี่ก็โรงเรียนสรกตะอง នេ bueno ះក៏ស្រុកត្អងនេះក៏វត្តស្រុកត្អងបាទនេះក៏សុំประตูសុំประตูស្រុកត្អងកំឡុងកសាងកំទាំងធ្វើរួចតែបាទទៅកំឡុងទី ក៏សាងបាន2 3ឆ្នាំហើយសុំបទូខោងវត្តត្រកត្អងក៏នៅខาดចតุปបច្ច័យតិចជឿនបាទក៏នាងនឹមແມៅបងពូនដើរមើបារវិនវត្តត្រកត្អង นี่ก็บริเวณภายในวัดบาทนี่ก็เมียนสลาการเปลี่ยนสลาการเปลี่ยนวัดสรกตาองบาท ក៏នឹងនាំແມៅបងប្អូនដើរមើលសាឡាការានប្រៀនដើរមើលដោយរອບសាឡាការានប្រៀនបាទ ก็ม,มีห้องนออง้ำห้องน้ำสกตองห้องน้ำวัดสกตองแบบนี่ก็สลาการเปลี่ยนวัดสกตองก็วัดสกตองตั้งในตำบลชิเลก อำเภอน้ำคุนจังหวัดอุบลราชธาน,นีนี่ก็บ้านดัดเนื้อเงาบัดเมรุ เมร้อุดสโกตาองนี่ก็สลาคีพักญาติบบดนี่ก็สลาพักญาติด้วยเนี้ย ส่วนนี้ก็ตําลงสอกตะองบาดดํานี้ก็เรียงมิดเต็นก็ตึกเตบาดตามแสดตามเอ็มเต็นก็ตึกเต ไงเนี่ยก็ไงบันทีสามสัปเดือนเจ็ดปาดเดือนกรกฎาคมสองห้าหกสามก็นั่งนำแมวบองโพนตมเหมันก็สลาการเปลี่ยน,นกันตมอโบสถ์บาทพระอุโบสถ វត្តស្រុកត្អងបោធវត្តស្រុកត្អងនេះក៏មានបោធវត្តស្រុកត្អងបាទនេះក៏មានដាំពូ นี่ก็คือโบสถ์เวสดสรคลตะอองบาท

ក៏បរិយាកាសក្នុងវើតក៏ត្រជាក់ស្រួលបាទមានដើមឈើច្រើនច្រកនេះក៏ដំពោបាទនេះក៏បរិវេណកងវើតបាទ ờ thực hiện tập trung bạn nhờ có cốt lục để cái đâm cái nhung bạn đâm cái nhung Đơn vịt đâm nhung đâm tục Bên đâm cái nhung Bên đâm kia Nên có scour wood Trọc tạo Thân này นี่ก็รถเจียงหมูเลียบสิเปรี้ยคุเคยนูยก็แม่นซุมประตูโค้งบาดวัดรกตองเอ่อนายจองຖบົນຖືອີ່ກໍມາຖືບາດເທີວັດອອງຊສມທບທຸນສ້າງประตูโค้งบา นี่ก็เจียงกําลังเลียบ4บาทเจียงกําลังเลียบ4เปรี้ยพ่น4เปรี้ยบาท เกียงกำลังผลสีเปรีย้ยบาดสุนี้ก็สลายชันก็คือสลายชันบาดสลาสำหรับชัน อ่านี่ลูกปูวิ่งบัดโอ้ยเมายู่งยากเลยมอปีพรึกแม่งนะอันนี้เป็นลูกปูวิ่งบัดโอ,อ้ยบูหยังน้าบ่นี่ ទូរភារ Bond 2� 组ទំទ្ពីថ្ម៉ក AM2 Rhett wan ទីចានេះ� Tipp ន fingertip ក្ជិះ្សាគប់ stewardship he ក្ទោទោ៍ដើន់ល់ស់ខា។ ủa giờ oh, yeah, tìm mũi nè, ngồi giờ mà le, cái đây uh, được, xin đợi, <cười> <cười> sang đầu nị, có sang đầu cốt đầu ta này, hả? À, sang hai, dù hai nó nị đụng ta ta nói nôi <laughs> <laughs> à bạn ơi <laughs> một tiếng anh tiếng anh នេះក៏មានកົດចៅអាវ៉ាតបាទកົດចៅអាវ៉ាតវឺតស្រុកតាអងនេះក៏កົດចៅអាវ៉ាតវឺតស្រុកតាអង เจ้าวาดมาอยู่ไอ้กระดุมลูกตาเท่านะกระดุมมาลูกตานี่ก็คือกดเจ้าอาวาสเด้อบาท Ni cây ní cỡ có lúc ta bát có lúc ta lít lúc ta hát em bát đến lúc ta lít Kà thơm tên đuổi ta bát có thể nào pha nào trong bàn pha cơ bương phủ ai đuổi ở hơi bạn tên ôm tên bàn wifi, pha Có pi cái nòng bạc cột này. ปีกนองเด็กมุยห้องโງงมุยห้องน้ํา ก็สำรับคลิปนี้ก็ซ่อมจบตีประเด็นหน้าบาดซ่อมจบนังมุกมุกกดลูกตะลิดเกินนายจองเธอบนอบนเธอเอกมรบริจาคบ้านเลยบาดอีวัตตะองบาดตำบลขี้เล็กอำเภอนำคุณจงังหวัดอุบลน,นายจองร่วมสมทบทุนก็บริจาคมาบ้านเลยบาดอีเวตสกตะองบาด ก็กำลังขาดทุนทรัพย์เจริญมิตเพื่อ,อยุ่มัวสร้างซุ้มประตูโค้งบาทก็สำหรับคลิปนี้สำจบตีบนพนนาบานนะเจริญอ,อสบายดีสวัสดีครับผม